สวัสดีครับ มหาแว่น Channel ครับ วันนี้พามาดู อันนี้นะครับก็ขยายกิจการแล้วนะครับขุดกระท่อมร่องใหม่แล้วของผมก็ปลูกประมาณสัก สามสิบกว่าต้นมาอีกแล้วหมา ไม่ใช่ดิของผมปลูกประมาณสี่สิบกว่าต้นนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาขุดต่อ นะฮะ อันนี้เขาก็จะขุดร่องกัน นะครับ ไปเดี๋ยวพาไปดูกัน ก็สวัสดีเพื่อนๆครับตอนนี้ก็ เสร็จแล้ว นะฮะ นะฮะขุดเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลุมกระท่อม คือจริงๆแล้วผมจะบอกว่าแต่ละที่เนี่ยก็ปลูก ขุดหลุมวิธีการปลูกเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันเนาะ บางคนก็จะขุดเป็นโคกโพนขึ้นใช่ไหมอย่างบางคนก็เป็นหลุมลงนะฮะอย่างแถวเพื่อนแถวทางภาคใต้เนี่ยเขาก็จะขุดลงใช่ไหม อ่ากว่าจะเสร็จ เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันนะฮะ อันนี้แค่ประมาณ หกเจ็ดหลุมเองที่ผมปลูกนะฮะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเออหกเจ็ดหลุมเองที่ขุดวันนี้นะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยของผมก็ ขยายกิจการครับก็มีสักประมาณรวมๆแล้วก็ประมาณสักสี่สิบต้นเห็นจะได้นะฮะตอนนี้ เหนื่อยเหนื่อยพอได้เหงื่อพอได้เหงื่อ อันนี้ก็จะเป็นของแม่ยาย แล้วก็เป็นของพี่ พี่เมียนะฮะพี่ของสีภรรยา นะครับโห ฮอบแดก เอาเรื่องเหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็พอขุดเสร็จปุ๊บก็โรยปูนขาว คือผมไม่มั่นใจนะว่าของเพื่อนๆเนี่ยได้โรยกันหรือเปล่าปูนขาวแต่ของผมอันนี้ผมจากประสบการณ์ที่เคยปลูกพวกมะนาว นะครับแล้วก็พืชหลายๆอย่างนะครับก็คือก็จะโรยไว้กันเชื้อราด้วยแล้วก็ปรับสภาพด้วยนะครับเพราะว่าดินที่ขุดมาเนี่ยเป็นดิน อ่าดินที่เกิดจากการลอกคลองอะนะครับลอกเขาเรียกอะไรนะอันเนี้ย ลำมะดงปะ อ่านะครับ ลำมะดงคลองไส้ไก่อะไรพวกนี้ฮะ บังเอิญไม่ใช่คนปทุมด้วยนะฮะเป็นลูกเขยพัดถิ่นนะครับบ้านเดิมอยู่ตากฟ้าครับ อ่านะครับก็คืออ่ามาเข้าเรื่องต่อก็คือก็เป็นดินที่เขาขุดแล้วก็ลอกขึ้นมานะครับสังเกตว่ามันจะขรุขระขะเห็นไหม ก็พอขรุขระปุ๊บก็ เราก็ขุดนะครับพอขุดเสร็จปุ๊บก็ใส่ใส่ไว้ด้วยนะครับตะกี้นี้พี่ของแฟนเขาก็เห็นเขาก็ทำตามไปแล้ว คือก็แล้วแต่ครับบางที่ก็อาจจะใช้เป็นพวกฟูราดานก็ได้นะครับ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะ แต่ของผมก็ทำทำแบบนี้ครับ ยังไงก็ เพื่อนๆคนไหนทำแบบวิธีที่ไม่เหมือนกันก็แลกเปลี่ยนความรู้กันได้ครับ จริงๆแล้วผม ก็ดีใจมากเลยนะ ตั้งแต่ทำทำ YouTube ช่องเกี่ยวกับพวกเรื่องของกระท่อมมาเนี่ยก็มีเพื่อนๆมี ผู้รู้นะครับ เข้ามาดูแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความรู้กัน ดีนะครับ ผมว่าเห็นดีด้วยนะครับ ไม่เกลียนด้วย นะฮะ เกรียนเคปอ่าเขาเรียกอะไรนะเกรียนคีย์บอร์ดเนี่ยยังยังยังไม่มาลงเลยนะครับคือจริงๆถามว่าผมรู้ไหมผมก็ไม่รู้ทั้งหมดหรอกบางทีสิ่งที่ผมทำมันก็อาจจะมีผิดพลาดบ้างก็ได้ ใช่ไหมแต่เราก็อ่ะโอเคนะครับ ยินดีมาแลกเปลี่ยนกันก็อันนี้นะครับที่มันมีน้ำเนี่ยเนื่องจากว่ามันอยู่ใกล้ๆใกล้ๆ ใกล้ๆลำมะดงใกล้ๆลำหลอดนะฮะ ก็เลย มีน้ำขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งก็คือพายุเข้าครับฝนตกด้วย นี่เห็นไหมเป็นสนิมเลย ที่ผืนเก่านะแต่ก่อนก็จะทำนานะครับแล้วก็จะปลูกกระท่อมนะครับแบ่งที่บางส่วนปลูกกระท่อม ชึบ อันนี้ของแม่ยายครับ ใส่ไส้วัวใส่ขี้วัวไปแล้วแต่ของผมยังไม่ได้ใส่นะฮะกลัวมันเหลือง รวมๆแล้วก็ประมาณไร่กว่าๆครับ อืม ก็ พอได้เหงื่อครับวันนี้ เดี๋ยวยังไงก็ไป เดี๋ยวอีกไม่กี่วันนี้ก็คงจะไปหาเลือกซื้อพันธุ์กระท่อมแล้วนะครับเพื่อนๆท่านใดที่มีเทคนิคดีๆในเรื่องของการ เลือกพันธุ์กิ่งตอนกระท่อมอะไรพวกนี้นะครับก็เข้ามาชี้แนะกันได้นะครับ ฝากยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ ไปเดี๋ยวผมไปถ่ายรูปก่อน ลูก